สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับอยู่กับผมเคยกับ NNI นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลย วิธีการเชื่อมต่อเน็ตไม่ได้นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ Chrome นะครับเราจะเจอกับสัญญาณไม่ถูกเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ แต่เมื่อดูในทางนี้นะครับ ถ้าเราเข้าผ่านนี่เลยครับแอปของ YouTube เราก็สามารถที่จะดูได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่เรากลับมาที่เบราว์เซอร์เราก็จะเจอข้อความแบบนี้ประมาณนี้อยู่ตลอดเรื่อยๆ มันเกิดจากอะไรนะ งั้นเราไปหาคำตอบเลยไหม ดูนะ ผมจะพิมพ์คำว่าสภาพอากาศไป เนี่ยครับ ก็จะขึ้นมาแจ้งเตือนเป็น error CERT common name นะครับ ทั้งหมดเลยใช้งานไม่ได้นะครับ แต่เมื่อคุณไปสังเกตที่เราเตอร์นะครับ ก็จะพบว่าสัญญาณทุกอย่างปกติสีเขียวขึ้นไม่มีผิดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากครับนี่นะครับ เราปิดเราเตอร์ไปก่อนนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะเปิดใหม่ สังเกตที่ไฟครับ หลังจากที่ไฟเริ่มทำการนะครับ ค่อยๆ reboot ขึ้นมา ตรงนี้นะครับเราเตอร์เราจะ restart เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับเราจะไปที่ ตัวเว็บของเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขียวทั้งหมดแล้ว จากนั้นนะครับเราก็จะลองเข้าสู่หน้าเว็บก็ปรากฏว่าเราจะสามารถเข้าสู่หน้าเว็บได้อย่างง่ายดายแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีความคิดเห็นหรือแนะนำต้องการติชม สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและขอขอบคุณทุกการติดตามที่ให้ไว้ด้วยครับ ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ